ตอนนี้เราเดินทางจากกรุงโตเกียวมาได้ 7-8 ชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นที่สูง สูงมากของญี่ปุ่นนะครับ ตอนขณะนี้ก็หิมะกำลังตก อีก 4 ชั่วโมง เราจะถึงเมืองเซนไดที่เราจะไปรับ คนไทยที่ตกค้างเนี่ยนะครับ
หนาวหนาวสายลมพัดผ่านเหมันพันมา ไกล ทั่วเรือนกายผมสั่นสะท้านหนาวลมสมสารแสนทรมานเหมันเวียนมา หลง หาหลงเอาผ้าห่มป้องลมลงอิงไฟ แต่ไม่คลายเหมือนปรารถนา ผมจนปัญญาสายลมพริ้วมายิ่งพาหนาวจริง หนาวลมห่มผ้าหนาวม่านหมอกโปรยมาขอพึ่งพาภัยมาอิง แต่ผมหนาวใจ ไม่หายจริงๆต้องหารักอิงพึ่งพิงจริงเชียว ลมหนาวทุกคืนหนาวยิ่งหนาวจริงหนาวดวงใจ จะพึ่งใครได้แต่ละเลี้ยวเห็นคุณคนเดียวแม้คุณกลมเกลียวจุดเดียวหนาวกลาย
รู้สึก ตื่นเต้นมากเลยนะครับ